สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการแคปหน้าจอเว็บไซต์แบบยาวๆนะครับ มีด้วยกัน 2 วิธีง่ายๆ สมมติว่าเราต้องการแคปหน้าจอเว็บไซต์นี้ วิธีที่ 1 ก็คือไป Google ไปโหลดส่วนเสริมมานะครับ ใน Google Chrome พิมพ์ว่า Capture Screen Website หลังจากนั้นเลือกอันที่ 1 ครับ เมื่อมาหน้านี้นะครับ ให้ทำการเพิ่มใน Chrome แล้วก็กด Add Extension ก็จะทำการติดตั้ง ทีนี้เราอยากให้มันขึ้นข้างบนนะครับ ก็กดไปตรง Extension ตรงนี้ แล้วก็เลือกปักหมุดนะครับ ก็คือตรงนี้ปุ๊บ ทีนี้เราอยากจะแคปหน้าจอหน้านี้ เราก็คลิกที่ส่วนเสริม extension ตรงนี้ได้เลย โปรแกรมก็จะทำการแคปหน้าจอให้เราครับ ในหน้าเว็บเพจแล้ว เราก็สามารถซูมดูได้ เราสามารถที่จะลบทิ้ง โหลดเป็น PDF หรือว่าโหลดเป็นรูปภาพได้นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้ง ก็ดาวน์โหลดมา อยู่ในเครื่องแล้วนะครับ ตัวนี้นี่ครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับ ไม่ต้องโหลดส่วนเสริม ให้ไปที่ 3 ขีดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเลือกลงมาเลือก More Tools เสร็จแล้วก็เลือก Developer Tools นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยก็นักพัฒนาเครื่องมือนักพัฒนานั่นเองครับ เสร็จแล้วก็จะขึ้นข้อความด้านนี้ขึ้นมา ให้ทำการกด Ctrl กด Shift แล้วก็กดตัว P นะครับ ก็จะขึ้นคำสั่ง Command นี้ขึ้นมา เสร็จแล้วก็พิมพ์ว่า Screen ให้เลือกคำว่า Capture Full Screen หรือว่าจะเลือกเป็นแค่บางหน้าก็ได้นะครับ หน้าที่เราต้องการก็ได้ คลิกปุ๊บ รอสักครู่นะครับ ก็จะขึ้นให้เซฟเป็นรูปภาพนะครับ อันนี้คือวิธีง่ายๆ ก็มี 2 วิธีคือโหลดส่วนเสริมของ Google Chrome หรือว่าใช้การที่คำสั่งใน Google Chrome ได้เลยนะครับ